การรักตัวเองไม่ได้เป็นเพียงคำพูดสวยหรูแต่มันคือหลักฐานของความสำเร็จคนที่รักตัวเองจะมีพลังบวกในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาพวกเขาไม่ปล่อยให้ความสงสัยหรือคำพูดแย่ๆมาหยุดความก้าวหน้าและนี่คือวิธีที่การรักตัวเองช่วยให้คุณสำเร็จมากขึ้น 1. ให้คุณค่ากับตัวเองก่อน คนที่ประสบความสำเร็จให้คุณค่ากับตัวเองก่อนที่โลกจะให้ค่ากับพวกเขาพวกเขารู้ว่าความสามารถและจุดแข็งของตัวเองคืออะไรถ้าคุณยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองคนอื่นก็จะไม่เห็นเช่นกัน ลองนึกภาพคนที่กล้าพูดว่าตัวเองมีศักยภาพเขามักได้รับโอกาสดีๆมากกว่าเพราะเขาเชื่อมั่นและสื่อสารสิ่งนั้นออกมา 2. ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การรักตัวเองคือการไม่ยอมให้ใครมาบั่นทอนพลังงานของคุณคุณต้องกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายและความสุขของคุณถ้าคุณให้เวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นมากเกินไปคุณจะไม่มีพลังไปสร้างสิ่งที่สำคัญ ลองนึกถึงคนที่พูดว่าฉันต้องการเวลาสำหรับตัวเองแล้วจัดสรรเวลาอย่างมีคุณค่าพวกเขามักจะมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมกว่า 3. พูดกับตัวเองในเชิงบวก คำพูดที่คุณใช้กับตัวเองสำคัญมากถ้าคุณบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้สมองของคุณจะหาหลักฐานมายืนยันสิ่งนั้นแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันกำลังเรียนรู้และเติบโตคุณจะเริ่มมองหาทางออกและโอกาส คิดถึงนักกีฬาที่ใช้คำพูดสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองก่อนการแข่งขันพวกเขามักจะมีพลังและโฟกัสมากขึ้น 4. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใครความสำเร็จไม่ได้มาจากการตามคนอื่นแต่เกิดจากการทำให้ตัวเองดีที่สุดการเปรียบเทียบมีแต่จะทำให้คุณเสียพลังงานและหมดกำลังใจ ลองนึกถึงศิลปินหรือผู้ประกอบการที่โดดเด่นเพราะเขาเลือกเป็นตัวเองไม่ใช่พยายามเป็นเหมือนใคร 5. ลงทุนกับตัวเอง การรักตัวเองคือการให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ตัวเองไม่ว่าจะเป็นความรู้การพัฒนาทักษะหรือแม้แต่การดูแลสุขภาพกายและใจเพราะเมื่อคุณเติบโตชีวิตคุณจะเติบโตไปด้วย คนที่ประสบความสำเร็จอ่านหนังสือลงเรียนคอร์สและดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างดีเพราะพวกเขารู้ว่าตัวเองคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด 6. เชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าคุณไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จคุณจะปฏิเสธโอกาสโดยไม่รู้ตัวความสำเร็จเริ่มจากความเชื่อของคุณเองว่าคุณสมควรได้รับมัน ลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จพวกเขามักจะมั่นใจและเดินเข้าหาโอกาสอย่างเต็มที่ 7. หยุดโทษตัวเอง ความผิดพลาดเป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าคุณไม่มีค่าคนที่รักตัวเองจะเรียนรู้และก้าวต่อไปโดยไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมาฉุดรั้งพวกเขา ลองคิดถึงนักธุรกิจที่ล้มเหลวหลายครั้งแต่ยังลุกขึ้นมาสร้างความสำเร็จได้เพราะพวกเขาไม่จมอยู่กับอดีต 8. อยู่ใกล้คนที่เติมพลังให้คุณ คนที่คุณใช้เวลาด้วยมีผลต่อพลังงานของคุณมากถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดลบคุณจะดูดซับพลังงานลบนั้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดบวกและให้กำลังใจคุณจะรู้สึกมีพลังในการก้าวไปข้างหน้า ลองนึกถึงเวลาที่คุณอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดี พวกเขามักจะทำให้คุณรู้สึกดีและมีพลัง 9 ดูแลร่างกายของคุณ สุขภาพเป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง ถ้าคุณดูแลตัวเองดี คุณจะมีพลังในการทำตามเป้าหมายของคุณการออกกำลังกายนอนหลับให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการใช้ชีวิต คนที่ดูแลสุขภาพมักจะมีสมาธิและพลังงานมากกว่าคนที่ละเลยตัวเอง 10 แสดงความรักต่อตัวเองทุกวัน การรักตัวเองไม่ใช่แค่แนวคิดแต่ต้องลงมือทำคุณต้องพูดกับตัวเองดีๆ ให้เวลากับตัวเอง และให้รางวัลกับตัวเองในทุกๆ ความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ลองนึกถึงวันที่คุณให้เวลากับตัวเองได้ทำสิ่งที่รักมันทำให้คุณรู้สึกดีกว่าเดิมมากแค่ไหน สรุปแล้วถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนคนที่รักตัวเองจะมีพลังในการดึงดูดสิ่งดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Find Yourself เอาไว้นะคะใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม